ำให้เขาแทบทรุด ภรรยาและลูกสาวต้องไปอยู่ในคอกวัว เกิดอะไรขึ้นกับบ้านของเขา ใครเป็นคนอยู่เบื้องหลัง และเขาจะทวงคืนทุกอย่างได้หรือไม่ ฟังเรื่องราวสุดสะเทือนใจนี้จนจบ กลับบ้านไปทำบุญให้พ่อ ชายหนุ่มถึงกับเข่าทรุด เมื่อเห็นภาพภรรยาและลูกสาวอาศัยอยู่ในคอกวัว แสงแดดอ่อนๆยามเช้า ส่องลอดผ่านม่านหน้าต่างรถทัวร์ เสียงล้อบดถนนดังก้องในหู ปกรณ์ชายหนุ่มวัย 35 กำลังเดินทางกลับบ้านเกิด หลังจากไม่ได้กลับมาหลายปี วันนี้เป็นวันครบรอบวันเสียชีวิตของพ่อ เขาตั้งใจจะกลับมาทำบุญให้ท่าน รถจอดเทียบป้ายหน้าหมู่บ้าน ปกรณ์ก้าวลงจากรถ สูดอากาศบริสุทธิ์ลึกๆ กลิ่นหญ้าเปียกโชยมาแตะจมูก บ้านเก่าของเขาอยู่ไม่ไกล เขาเดินด้วยหัวใจพองโต นึกถึงภาพภรรยาและลูกสาววัย5 เดือน ที่รออยู่ในอ้อมกอด แต่เมื่อเดินเข้าใกล้บ้าน ความรู้สึกแปลกประหลาดก็เริ่มก่อตัว บ้านไม้หลังเดิมเงียบสงัด หน้าต่างปิดแน่นสนิท ไม่มีเสียงหัวเราะของลูกสาว ไม่มีแม้แต่เสียงคนในบ้าน เขารีบเดินอ้อมไปทางหลังบ้าน เพื่อหาทางเข้า ทันใดนั้น สายตาก็สะดุดกับภาพเบื้องหน้า ใต้ต้นมะม่วงเก่า มีคอกวัวเก่าทรุดโทรม ล้อมด้วยไม้ไผ่ผุพัง และภายในคอกนั้น เขาเห็นภรรยาในชุดเก่าซีดจาง กอดลูกสาวแน่นอยู่มุมหนึ่ง แววตาทั้งคู่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ปกรณ์ยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เสียงหัวใจดังก้องในหู เหงื่อผุดขึ้นเต็มฝ่ามือ เขาก้าวเข้าไปใกล้ แต่ขากลับอ่อนแรงลงทุกที ทันทีที่สบตาภรรยา เธอก็ร้องไห้โฮ ลูกสาวสะอื้นเบาๆในอ้อมกอดแม่ ปกรณ์เข่าทรุดลงกับพื้นทันที เขาไม่อยากเชื่อสายตาตนเอง นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมครอบครัวของเขาถึงต้องมาอยู่ในสภาพนี้ เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นของภรรยา ยิ่งตอกย้ำความจริงที่เขาไม่อาจปฏิเสธได้ ลมหายใจของเขาสะดุด มองดูผ้าห่มเก่าๆที่ใช้ปูเป็นที่นอน เศษฟางกระจัดกระจายเต็มพื้นดิน กลิ่นคาวคลุ้งไปทั่วบริเวณ เขาพยายามรวบรวมสติ เอื้อมมือไปแตะไหล่ภรรยาเบาๆ เธอสบตาเขาด้วยความสิ้นหวัง ก่อนจะเอ่ยคำพูดที่ทำให้ปกรณ์แทบขาดใจ เธอสบตาเขาด้วยความสิ้นหวัง ก่อนจะเอ่ยคำพูดที่ทำให้ปกรณ์แทบขาดใจ เขาไล่เรามาอยู่ที่นี่ เสียงเธอสั่นเครือ น้ำตาไหลอาบแก้ม ปกรณ์ตัวชา หัวใจเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ ใครใครทำแบบนี้ เสียงของเขาแทบหลุดจากลำคอ ภรรยาเงยหน้าขึ้น มองเขาด้วยดวงตาที่เปื้อนน้ำตา พี่ชายของพี่เขาบอกว่าบ้านเป็นของเขาแล้ว คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจ ปกรณ์กัดฟันแน่น กำมือจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ เขามองไปรอบๆ เสื้อผ้าของภรรยาและลูกสาว แขวนอยู่บนเชือกเก่าๆข้างคอกวัว ข้าวของกระจัดกระจายอยู่ในมุมหนึ่ง อากาศอบอ้าว กลิ่นคาวผสมกลิ่นเหงื่อและน้ำตา ปกรณ์พยายามตั้งสติ แต่ภาพตรงหน้าทำให้หัวใจเขาหนักอึ้ง เสียงแมลงกลางวันดังระงม บรรยากาศรอบตัวเงียบงัน มีเพียงเสียงสะอึกสะอื้นของภรรยาและลูกสาว เขาค่อยๆประคองภรรยาให้ลุกขึ้น พ่อขอโทษนะลูก พ่อขอโทษจริงๆ เขากระซิบกับลูกสาวในอ้อมแขน ดวงตาเด็กน้อยแดงก่ำจากการร้องไห้ มือเล็กๆกำเสื้อพ่อแน่น ปกรณ์สูดลมหายใจลึกๆ เขารู้ว่าจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ ปกรณ์สูดลมหายใจลึกๆ เขารู้ว่าจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ มือของเขาสั่นเล็กน้อย แต่แววตามุ่งมั่นมากขึ้นทุกขณะ ไปเราจะไม่อยู่ที่นี่อีก เสียงเขาหนักแน่น ภรรยาเงยหน้ามองเขา น้ำตายังเปื้อนเต็มสองแก้ม แล้วเราจะไปไหน เสียงเธอแผ่วเบาเต็มไปด้วยความกลัว ปกรณ์จับมือเธอแน่น พี่จะพาเธอและลูกออกไปจากที่นี่ พี่จะไม่ยอมให้ใครทำร้ายครอบครัวเราอีก เขามองไปรอบๆคอกวัวเป็นครั้งสุดท้าย ภาพที่เห็นยังบาดลึกในใจ ไม้ไผ่เก่าๆที่ถูกใช้แทนกำแพง แผ่นพลาสติกขาดๆที่กั้นลม กองฟางเปียกชื้น ที่ถูกใช้แทนเตียงนอนของลูกเมียเขา กลิ่นอับและกลิ่นคาวแสบจมูก เสียงแมลงวันบินวนอยู่เหนือกองเศษอาหาร ทุกภาพทุกเสียง ยิ่งกระตุ้นความเจ็บปวดในใจ เขารวบรวมข้าวของที่พอจะหยิบได้ เสื้อผ้า นมผงของลูก เอกสารสำคัญ ก่อนจะพยุงภรรยาออกจากคอกวัว แสงแดดยามสายส่องกระทบหน้า แต่ในใจของปกรณ์กลับมืดมน เขาไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นอย่างไร แต่รู้แน่ว่าจะไม่ยอมแพ้ จะไม่มีวันปล่อยให้ลูกเมีย ต้องกลับมาอยู่ในสภาพแบบนี้อีก ทันทีที่ก้าวพ้นรั้วคอกวัว ปกรณ์หันไปมองบ้านไม้หลังเก่า ซึ่งเคยเป็นบ้านที่อบอุ่น แต่วันนี้กลับกลายเป็นเพียงเศษซากของความหลัง เขากัดฟันแน่น ในใจคิดถึงคำตอบที่ยังต้องค้นหา ทำไมพี่ชายถึงทำกับเราแบบนี้ เสียงคำถามนั้นก้องในหัว แต่เวลานี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือความปลอดภัยของครอบครัว เขาก้าวต่อไป ด้วยหัวใจที่แบกทั้งความโกรธความเจ็บปวดและความรัก เขาก้าวต่อไป ด้วยหัวใจที่แบกทั้งความโกรธความเจ็บปวดและความรัก ถนนดินแดงทอดยาวอยู่เบื้องหน้า สองข้างทางมีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงา เสียงใบไม้ไหวเบาๆ ท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าว ภรรยาเดินเคียงข้างเขา อุ้มลูกแนบอกไว้แน่น ดวงตาเธอยังแดงช้ำ เต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ปกรณ์จับมือเธอไว้แน่น พี่อยู่ตรงนี้นะ ไม่ต้องกลัว เสียงเขาเอ่ยอย่างอ่อนโยน เขานำพาครอบครัวเดินไปยังบ้านเพื่อนเก่า ชายคนหนึ่งที่พ่อเคยสนิทด้วยมาก่อน เมื่อมาถึง เขาเคาะประตูอย่างรีบร้อน ไม่นาน ชายชราก็เปิดประตูออกมา ปกรณ์กลับมาแล้วเหรอ แต่ทันทีที่ชายชราเห็นสภาพครอบครัวเขา รอยยิ้มก็หายวับไป นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เสียงเต็มไปด้วยความตกใจ ปกรณ์เล่าเรื่องทุกอย่าง ทั้งน้ำเสียงสั่นเครือ ชายชราถอนหายใจหนัก เข้ามาข้างในก่อนเถอะลูกเอ๋ย เขารีบพาเข้าบ้าน จัดที่นั่งให้อย่างรีบเร่ง บ้านไม้เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น กลิ่นธูปจางๆลอยมาแตะจมูก ผสมกับกลิ่นชาอ่อนๆ ชายชรานำน้ำมาให้ ภรรยาของปกรณ์รับไว้ด้วยมือสั่นๆ ลูกสาวหลับไปในอ้อมแขนแม่ ด้วยความเหนื่อยอ่อน ปกรณ์ก้มมองลูก น้ำตาคลอหน่วย หัวใจเจ็บแปลบ ที่ต้องเห็นครอบครัวลำบากถึงเพียงนี้ ชายชรานั่งลงข้างเขา ปกรณ์เรื่องที่บ้านพ่อได้ยินข่าวอยู่บ้าง พี่ชายเจ้าหลังจากพ่อเจ้าเสีย ก็เปลี่ยนไปมาก มีคนมายุให้เขาขายบ้าน แล้วเขาก็ไม่ให้ใครอยู่ในนั้นอีก ปกรณ์เม้มปากแน่น พยายามข่มอารมณ์ พ่อไม่รู้ว่าเขากล้าทำถึงขนาดนี้ แต่เจ้าไม่ต้องห่วง พักอยู่ที่นี่ก่อน แล้วเราค่อยหาทางกัน คำพูดนั้นเปรียบเสมือนแสงสว่างกลางความมืด ปกรณ์พยักหน้า น้ำตาซึมด้วยความซาบซึ้ง ขอบคุณครับลุง ขอบคุณจริงๆ เขากุมมือชายชราแน่น ในใจเขารู้ดี เส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล แต่ในตอนนี้ ครอบครัวเขาปลอดภัยแล้ว ในใจเขารู้ดี เส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล แต่ในตอนนี้ ครอบครัวเขาปลอดภัยแล้ว คืนนั้น ปกรณ์นอนแทบไม่หลับ เสียงหายใจเบาๆของลูกสาว ดังก้องในหูเขา ขณะที่ดวงตายังจ้องเพดานไม้เก่า ความคิดหมุนวนไม่หยุด ความโกรธ ความเศร้า และความผิดหวัง ปะปนกันยุ่งเหยิงในใจ เขานึกถึงพ่อ นึกถึงวันที่ทั้งครอบครัวยังอยู่พร้อมหน้า แต่วันนี้ บ้านที่พ่อสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรง กลับไม่หลงเหลือความอบอุ่นอีกต่อไป เช้าวันรุ่งขึ้น ปกรณ์ลุกขึ้นแต่เช้า ลุงเจ้าของบ้านเดินเข้ามาหา ปกรณ์ลุงมีอะไรจะบอก เสียงของลุงจริงจัง ลุงได้ยินมาว่าพี่ชายเจ้ากำลังจะขายบ้าน เขาเตรียมโอนที่ดินให้คนในเมือง คำพูดนั้น เหมือนคมมีดกรีดกลางใจ ปกรณ์กำมือแน่น กรามขบจนเจ็บ เขาไม่มีสิทธิ์นั่นเป็นบ้านของพ่อ เสียงเขาเต็มไปด้วยความเดือดดาล ลุงแตะบ่าปกรณ์เบาๆ ใจเย็นก่อนลูก ถ้าเจ้าบุกไปตอนนี้ จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ พ่อเจ้าทำพินัยกรรมไว้ไหม คำถามนั้นทำให้ปกรณ์นิ่งงัน เขาพยายามนึก แต่กลับพบว่าไม่เคยเห็นพินัยกรรมของพ่อเลย ผมไม่รู้ครับลุง ลุงถอนหายใจ งั้นเราต้องหาหลักฐานก่อน เจ้าต้องพิสูจน์ว่ามีสิทธิ์ในบ้านนั้น ปกรณ์พยักหน้า แววตาเปี่ยมด้วยความตั้งใจ ผมจะไม่ยอมให้พ่อเสียเปล่า ผมจะไม่ยอมให้เมียกับลูกต้องลำบากแบบนี้อีก เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ลุงยิ้มบางๆ ดีมากปกรณ์ลุงจะช่วยเจ้าเต็มที่ แสงแดดเช้าเริ่มส่องลอดหน้าต่าง ปกรณ์ก้มมองลูกสาวที่หลับอยู่ในอ้อมแขนแม่ ในใจเขามีเพียงสิ่งเดียวที่ชัดเจน เขาจะต้องทวงคืนบ้านหลังนั้น เพื่ออนาคตของครอบครัวให้ได้ หลังจากได้รับคำแนะนำจากลุง ปกรณ์ไม่รอช้า เขาเริ่มติดต่อญาติผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน ค้นหาเอกสารเก่าๆของพ่อ ตามหาหลักฐานทุกอย่างที่พอจะมี หลายวันผ่านไป ด้วยความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อ ในที่สุด เขาก็พบเอกสารสำคัญฉบับหนึ่ง เป็นสำเนาพินัยกรรม ที่พ่อเคยฝากไว้กับผู้ใหญ่บ้าน ใจเขาเต้นแรง เมื่ออ่านข้อความในนั้น บ้านและที่ดินทั้งหมด ตกเป็นของบุตรชายคนเล็กปกรณ์ มือของเขาสั่นเบาๆ น้ำตาซึมด้วยความโล่งใจและซาบซึ้งในใจพ่อ ทันทีที่ได้หลักฐาน เขานำเรื่องนี้ไปปรึกษาทนายในตัวเมือง ใช้กระบวนการทางกฎหมาย เพื่อหยุดการขายบ้านทันที พี่ชายเมื่อเห็นพินัยกรรม ก็หมดหนทางจะหลีกเลี่ยง วันหนึ่ง ปกรณ์พาภรรยาและลูกสาว กลับไปยืนหน้าบ้านหลังเก่าอีกครั้ง ประตูบ้านเปิดออกช้าๆ ลมเย็นพัดผ่านใบไม้ เสียงนกกระจิบร้องคลอเบาๆ ภรรยาเขากุมมือตัวเองแน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม ปกรณ์หันไปยิ้มให้เธอ เรากลับบ้านแล้วนะ เขาพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ลูกสาวหัวเราะคิกในอ้อมแขนแม่ ไม่รู้เลยว่า พ่อของเธอได้ต่อสู้อย่างหนักหน่วงเพียงใด วันนั้น ปกรณ์จุดธูปไหว้หน้ารูปพ่อ สายลมเอื่อยพัดผ่าน ควันธูปลอยขึ้นสู่ฟ้า พ่อครับ ผมทำได้แล้ว เขาพึมพำเบาๆ น้ำตาแห่งความสุขไหลริน หลังจากนั้น ปกรณ์ซ่อมแซมบ้านใหม่ ให้กลับมาอบอุ่นดังเดิม เสียงหัวเราะของลูก กลับมาเติมเต็มทุกมุมบ้านอีกครั้ง บ้านที่เคยเป็นเพียงซากความหลัง บัดนี้กลายเป็นบ้านแห่งความรักและความหวัง และสำหรับปกรณ์ บทเรียนครั้งนี้ทำให้เขารู้ว่า ไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าครอบครัว และความเข้มแข็งของหัวใจคนเป็นพ่อ